นำเรียนเข้าสู่พิธีการนะคะในลำ
พัฒนาและส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือกันและทำให้เกิด รวมถึงผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน
ในอำเภอลานสัก ประธานในพิธีกระผมนายชนะจุลานนท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าอ้อในนามคณะผู้บริหาร
คทาลิขิไก วิษณุ นารายณ์ ในพิธีการประทานพร
ทันเลยครับท่าน
ทรงฟ้า โททรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวจัด สัทธารัก รักเมืองพระการชัยศรีพ่อเจตคุปพ่อหอกองปี ท้าวทุกรักมีเราเป็นพันเป็นบริวารพรามจัดให้พระอินทร์รักษา อาวิสาภาเชสันตุยะสามหิติกา เตปิตุงเหอนุรักขันตุอารมณ์เยนะสุเขนะจาท้าววิรุฬหกมีอสูรเป็นบริวารพรามจัดให้พระอินทร์ ตรงขอบของไทยนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ เป็นประตูดีจังหวัด มายะอุตรสมิกุเบโรจะมหาราชาธิสา
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทางส่วนราชการหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลป่าอ้อนะครับได้เป็นต้นคิดนะครับเรื่องนี้นะครับที่จะจัดสถานที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นภายในตำบลป่าอ้อนะครับโดย โดยลำดับแรกเนี่ยเลือกนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ในบริเวณวัดเขาฆ้องชัยนะครับซึ่งมีธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับโดยเฉพาะมีค้างคาวนะครับเป็นล้านตัวนะครับนะครับที่อยู่ในในถ้ำนี้นะครับนะครับซึ่งจะพบมากในช่วงเย็นๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับซึ่งเราจะเอาแนวคิดนี้นะครับไปขยายผลต่อนะครับในพื้นที่อื่นๆของตำบลป่าอ้อต่อไปครับรวมถึงในพื้นที่ของอำเภอลานสักด้วยครับครับ